จะมีสัมภาษณ์งานวันพรุ่งนี้แล้วยังไม่ได้เตรียมตัวเลยแล้วจะต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้พี่เอ๋จะมาบอกวิธีการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานแบบเป๊ะปังเวอร์ให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับรายการพี่จ๊ะเอ๋ Career Coaching นะคะ รายการดีๆที่จะมาแชร์เทคนิคในโลกของการสมัครงาน เทคนิคดีๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรซูเม่การสัมภาษณ์งาน LinkedIn เอ่ยเอ่ยใดๆนะคะ แชร์เอาไว้หมดในช่องนี้ช่องเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เอ๋จะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานฉบับคนมีเวลาแค่หนึ่งวัน เคยทำคลิปสำหรับคนมีเวลาสามวันไปแล้วนะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่เคยดูลองไปดูได้นะคะ ถ้าใครมีเวลามากกว่านี้ แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลาแค่วันเดียว จะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้จะบอกค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหมที่เขาบอกว่าถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างถูกต้องชีวิตของเราเนี่ยก็จะพร้อมรับกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตอ่าถ้าใครยังไม่เคยได้ยินก็ถือว่าเมื่อกี้ได้ยินแล้วก็แล้วกันนะคะ <laughs> นั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะในวันแรกวันนี้เนี่ยที่เราแบบมีเวลาแค่หนึ่งวันในการเตรียมตัวสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังแบบละเอียดยิบเลยนะ ก่อนอื่นเนี่ยตื่นขึ้นมานะคะ เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องไปรีบหาคำถามมาฝึกซ้อมนะคะ ให้ทำตามนี้อันดับแรกตื่นนอนปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือให้ทุกคนเนี่ยดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าพร้อมรับกับเช้าวันใหม่นี้แล้ว หลังจากเมื่อดื่มน้ำเสร็จแล้ว ร่างกายของเราก็จะต้องแบบ ยืดเส้นยืดสายนิดนึงนึกออกไหมให้ร่างกายแบบรู้สึกกระปี้กระเป๋าแล้วก็พร้อมรับนะคะ กระตุ้นพลังงานในตอนเช้านะคะ พร้อมรับที่เราจะต้องศึกษาข้อมูลต่างๆ เปิดรับพลังงานดีๆให้กับตัวเราในวันนี้และเมื่อดื่มน้ำแล้วและยืดเส้นยืดสายเพียงเล็กน้อยแล้ว สิ่งต่อมาที่สำคัญเลยสำหรับใครก็ตามที่ไม่เคยเก็บเตียง ให้เก็บเตียง ทุกคนรู้ไหมคะว่าการเก็บเตียงเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบคือวันไหนไม่เก็บไม่เป็นไรนะ แต่ก่อนสัมภาษณ์งานลองเก็บดูนะคะมันจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความสำเร็จเล็กๆของตอนเช้าของเราเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากความสำเร็จเล็กๆได้นะคะ ต่อไปในในวันนี้ของเราเนี่ยมีแต่อะไรดีๆเข้ามาเพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยความสำเร็จแล้วและสิ่งที่สำคัญห้ามลืมเลยนะคะ อาหารเช้าค่ะ เราจะต้องกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มที่จะแบบเตรียมตัวสัมภาษณ์งานอ่านคำตรงคำตอบนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยสมองเนี่ยมันก็จะต้องใช้อาหารนะคะ ไปเลี้ยงเนาะ แต่อาหารเช้าแนะนำแบบนี้นะคะว่าเราไม่ควรที่จะกินอะไรที่มันแบบหนักเกินไปหรือว่าแน่นเกินไปนะคะ ควรกินอะไรที่มันเบาๆ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะเกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมาได้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่แนะนำทั้งในวันที่เราเตรียมตัวด้วยนะ แล้วก็ในวันที่เรากำลังจะไปสัมภาษณ์ วันที่เราต้องแบบไปสัมภาษณ์จริงๆด้วย ก็ไม่ควรจะกินอะไรที่มันหนักเกินไป แต่ต้องกินนะ และก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นนะคะ ให้เรามาทำ to do list ก่อนค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ ซึ่งข้อดีของการทำ to do list เลยก็คือ หนึ่งเลยนะคะ มันจะช่วยเพิ่มความชัดเจนให้กับตัวเรานะคะ เราจดออกมาเลยนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เช่น หนึ่ง แต่งกายนะคะ เต็มในเรื่องของการแต่งกายนะคะ ศึกษาข้อมูลต่างๆเลยซึ่งซึ่ง to do list เนี่ยเดี๋ยวมาทำทีหลังได้ ก็เอาสิ่งที่พี่เอ๋บอกในคลิปวันนี้แหละไปทำเป็น to do list นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเออเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเราก็จะได้ไม่ลืม ข้อดีที่สองของการทำ to do list เลยก็คือว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยจัดลำดับความสำคัญ การทำ to do list อย่างเดียวเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับเราจะต้องมาจัดลำดับความสำคัญด้วยนะคะ ว่าอะไรควรจะทำก่อนหลัง สุดท้ายเลยข้อที่สามเนี่ย to do list เนี่ยมันจะช่วยลดความวิตกกังวลให้กับเราค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นเนาะว่าอ๋อโอเค สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันมีประมาณนี้นะ เราวางแผนที่จะทำมันได้สำเร็จได้ตามเวลา เพราะบางทีถ้าเราไม่ได้จดมันออกมาเนี่ยมันก็จะแบบวนเวียนอยู่ในหัวแบบว่าจะเสร็จไหมจะทำได้หรือเปล่ามันมีอะไรบ้างเป็นความกังวลใช่ไหมคะความคิดนั้นนะออกมาเขียนนะคะเราก็จะเห็นมากขึ้นนะคะว่าอ๋อโอเค เราสามารถที่จะ handle สิ่งนี้ได้งั้นเรามาเริ่มต้นเลยดีกว่านะคะ พี่เอ๋แนะนำว่าให้ทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เสร็จนะคะก่อน เก้าโมง เพราะว่าอะไรทุกคนรู้ไหมคะว่าระหว่างวันของเราเนี่ยช่วงเวลาที่สมองแล่นมากที่สุดเลยก็คือช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นพี่เอ๋เลยแนะนำให้ทำทุกอย่างเนี่ยเสร็จก่อน เก้าโมง แล้วพอถึงตอน เก้าโมงปุ๊บนาฬิกาดังปั๊บเป้งให้เรามาเริ่มทำสิ่งนี้สิ่งแรกเลยนะคะ ตอนช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงครึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง สิ่งที่พี่เอ๋อยากให้ทุกคนทำเลยก็คือศึกษารายละเอียดของบริษัทที่เราจะไปสัมภาษณ์งานค่ะ เข้าเว็บไซต์ของเขาดูนะคะว่าเขามีรายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้าง วิสัยทัศน์พันธกิจของเขา เขามีสินค้ามีบริการอะไรนะคะ มีโปรเจกต์อะไรที่กำลังทำอยู่ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่กำลังจะทำก่อนหน้า หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่กำลังจะเริ่มต้นทำนะคะ ไปลงสื่อต่างๆ มีอะไรบ้าง จะต้องไปศึกษาหาความรู้สิ่งเหล่านี้มาค่ะนอกจากนั้นนะคะในช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงครึ่งนี่ยังอยู่ในช่วง เก้าโมงถึง สิบโมงครึ่งนะ เมื่อศึกษารายละเอียดของบริษัทแล้วนะคะ พี่เอกก็แนะนำให้เรานะคะไปดูนะอ๋อในเรื่องวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะคะ ลองไปดูรีวิวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะจากทาง LinkedIn เอ่ยนะคะ หรือว่าจากคลิป TikTok อ่ะมันก็จะมีคนที่เหมือนแบบทำงานบริษัทนั้นเขาก็จะมารีวิวชีวิตของเขาให้ดูนะ one day vlog with me อะไรอย่างเงี้ย mini office tour day อะไรอย่างเงี้ยลองไปดูนะคะเราก็จะได้เห็นหน้าตาว่าบริษัทเนี้ยเขามีหน้าตาแบบไหนลักษณะการทำงานเป็นแบบไหน และหลังจากนั้นนะคะในหนึ่งชั่วโมงครึ่งตรงนี้เนี่ยก็ให้มาศึกษาในเรื่องของตำแหน่งงานนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจนะคะว่างานที่เรากำลังจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาให้เราไปทำอะไรนะคะ รายละเอียดงานที่เขาอยากจะให้เราทำเราก็รวมไปถึงคุณสมบัติที่เขามองหาด้วย ไปหาข้อมูลนะคะว่าเขาต้องการทักษะอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยแพลตฟอร์มหนึ่งเลยนะคะที่มาแรงมากๆเลยในการหาข้อมูลเหล่านี้แล้วก็น่าเชื่อถือมากๆเลยนะคะก็คือ LinkedIn นั่นเอง ใครยังไม่รู้จัก LinkedIn เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพี่เอ๋เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบพลาดแล้วถ้าใครยังไม่รู้จักแพลตฟอร์มนี้ เพราะว่าแพลตฟอร์ม LinkedIn เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงมากๆเลยนะคะ มันจะถือว่าเป็น community นะคะระหว่างผู้ว่าจ้างกับนายจ้างเลยใครไม่มีต้องรีบไปสมัครแล้วนะคะ และก่อนจบ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งตรงนี้นะคะ พี่เอ๋อยากให้ทุกคนเนี่ยลอง list คำถามสัมภาษณ์งานที่เรามักจะเจอนะคะออกมา เช่น กรุณาแนะนำตัวเองนะคะ จุดอ่อนจุดแข็งอะไรแบบนี้ลอง list ออกมาก่อนนะคะ เราจะได้เห็นว่า อ๋อ โอเค เนี่ยคือคำถามที่เราที่ยังไงเราจะต้องเจอแน่ๆแล้วเราจะต้องฝึกซ้อมต่อมานะคะใช้เวลาตั้งแต่เมื่อกี้นี้เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งเนาะให้เวลาอีกสองชั่วโมงเลยนะคะก็คือตั้งแต่สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะสองชั่วโมงตรงนี้เนี่ยให้น้องๆทุกคนทำการฝึกซ้อมตอบคำถาม เช่นคำถามนะคะที่เขาให้เล่าเกี่ยวกับตัวเราซึ่งเวลาที่เราจะเขียนคำตอบออกมาได้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ทุกคนควรที่จะต้องรู้เลยเนี่ยก็คือเราจะต้องมาตีความหมายก่อนนะคะว่าเราจะต้องก็คือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าจุดประสงค์ของคำถามนี้เนี่ยเขาถามเราไปเพื่ออะไรหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วนะคะเราก็จะได้สามารถเขียนคำตอบของเราเนี่ยให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการได้อย่างเช่นสมมติการแนะนำตัวเนี่ยคือเขาอยากจะรู้ว่าโอเคเรามีประสบการณ์ทำงานเนี่ยเคยทำงานอะไรมาบ้างแล้วก็เรามีทักษะอะไรที่จะมาช่วยให้การทำงานตำแหน่งนี้ของบริษัทเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยเห็นป้าว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องใส่ลงไปในการแนะนำตัวซึ่งถ้าหากว่าเราไม่มาเข้าใจนะคะเราไม่มาทำความเข้าใจตัวจุดประสงค์ตรงนี้ก่อนเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนก็จะแนะนำตัวเองสั้นเกินไปคือแบบชื่ออะไรจบจากที่ไหนแล้วจบอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าพลาดมากนะคะเพราะว่าก็เท่ากับว่าเราแบบไม่ได้มีโอกาสในการที่จะนำเสนอตัวเองไปเลยพี่เอ๋จะให้เทคนิคละกันเนาะอย่างแบบในเรื่องของคำถามเรื่องกรุณาแนะนำตัวเองนะคะหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ tell me about yourself เนี่ยสามารถใช้เทคนิค past present future ได้นะคะที่ผ่านมานะคะเราเคยทำอะไรมาปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะแล้วก็ในอนาคตนะคะเราอยากที่จะทำอะไรก็หมายถึงว่าเรามองเห็นตัวเองเนี่ยเข้าไปทำงานที่นี่แล้วเนี่ยเราอยากจะไปทำอะไรให้กับเขาและทุกคนอย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจะต้องฝึกซ้อมคำถามเนี่ยทั้งหมดสามประเภทนะคะก็จะมีทั้งคำถามทั่วไปนะคะคำถามเชิงเทคนิคแล้วก็คำถามเชิงพฤติกรรมอันนี้ก็คือต้องไป list มาให้ครบนะคะแล้วก็ในสองชั่วโมงนี้เนี่ยก็คือฝึกซ้อมให้ครบถ้วนเลยตอนนี้ก็คือถึงเที่ยงครึ่งแล้วใช่ไหมช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงจนกระทั่งให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะให้เวลาทำอะไร <laughs> พักกินข้าวนะคะพักกินข้าวพักผ่อนนิดนึงแบบไม่ใช่ว่าทั้งวันเนี่ยเอาแต่แบบเคร่งเครียดนะคะแบบเตรียมซ้อมทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะมันก็จะแบบสมองมันก็จะเหนื่อยล้ามากเกินไปแล้วตัวเราเองก็จะรู้สึกตึงเครียดด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องในช่วงการเตรียมตัวเนี่ยเราจะต้องแบบมีการพักเบรกด้วยอย่าลืมกินข้าวด้วยเมื่อพักเบรกเสร็จแล้วกลับมาอีกทีนึงนะคะตอนบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมพี่เอ๋ให้เวลาน้องๆทุกคนนะคะอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คือบ่ายโมงครึ่งนะคะถึงบ่ายสามในการเตรียมอุปกรณ์นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือช่วงเวลาเนี้ยถ้าหากว่าใครจะสัมภาษณ์ออนไลน์ก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์ออนไลน์นะคะลองดูนะว่ามือมือถือของเราเนี่ยมีการติดตั้งซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยที่จะต้องใช้เนี่ยแล้วหรือยังนะคะ test เสียงต่างๆนะคะดูในเรื่องของไฟนะคะดูในเรื่องของแสงว่าเราจะต้องไปแบบจะต้องไปนั่งมุมไหนส่วนถ้าหากว่าใครเนี่ยจะต้องไปสัมภาษณ์แบบเจอตัวใช่ไหมคะก็ให้ไปเตรียมนะคะอุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องใช้นะคะเอกสารต่างๆเนี่ยใช้เวลาตรงนี้แหละหนึ่งชั่วโมงครึ่งและตั้งแต่บ่ายสามโมงจนกระทั่งถึงหกโมงเย็นทำอะไร ให้มาทบทวนนะคะ ให้เวลาพี่เอ๋ให้เวลาอีกแบบสามชั่วโมงเลยนะ สามชั่วโมงนี้ก็คือต้องกลับมาทบทวนนะคะ ซึ่งคือคือทุกคนต้องเข้าใจว่าเรามีเวลาค่อนข้างน้อยเนาะ ดังนั้นเนี่ยสามชั่วโมงตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกลับไปทบทวนในเรื่องของคำตอบของเรานะคะ ฝึกซ้อมนะคะ แล้วก็ลองเขียนสคริปต์ออกมานะคะ ลองดูนะคะ เป็นไปได้นะพี่เอ๋แนะนำมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย เมื่อเขียนสคริปต์เสร็จแล้ว ฝึกซ้อมรอบนึงแล้ว ฝึกซ้อมรอบกระจกก่อนรอบนึง ครั้งที่สองเนี่ยให้ลองเอามือถือนะคะ ตั้งกล้องแล้วก็ลองอัดดูเลย เราจะได้เห็นนะคะว่าข้อผิดพลาดในการตอบของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เราสบตาไหม เราใช้มือไม้มากเกินไปหรือเปล่า เรานั่งกระยุกกระยิกมากเกินไปไหม เราเป็นคนที่เผลอมองบนไปมากเกินไปไหม หรือชอบจับผมหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะดูได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยอัดวิดีโอเท่านั้น เพราะว่าถ้าหากว่าเราดูจากในหน้ากระจกเนี่ยมันไม่สามารถมาย้อนดูได้หลังจากช่วงหกโมงเย็นไปแล้วทำอะไรนะคะ ในช่วงหกโมงเย็นนะคะ ถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเตรียมนะคะ ดูเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆให้มันเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะแต่งตัวทรงผมแบบไหนนะคะ เตรียมชุดต่างๆให้เรียบร้อยเลย แล้วรวมไปถึงดูในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เราจะต้องศึกษาการเดินทางว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องเดินทางไปที่ไหนยังไงจะได้เผื่อเวลาในการเดินทางได้ และหลังจากนี้ก็คือฟรีสไตล์เลยค่ะนะคะ แต่แนะนำนะคะว่าอยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยนอนเร็วนิดนึงนะคะ ร่างกายเราจะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะได้รู้สึกสดใส อย่างน้อยเนี่ยเรานอนเต็มที่นะ มันก็จะแบบเราจะไม่กังวลเราจะไม่เครียดนะคะ แล้วก็เราจะแบบมันจะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมานิดนึง สมองมันจะแบบปลอดโปร่งอ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคลิปเตรียมตัวสัมภาษณ์งานฉบับมีเวลาแค่หนึ่งวันนะคะ ต้องบอกว่าแบบมันสั้นมากๆนะคะ แต่อันนี้คือมันเป็นอะไรที่กระชับมากที่สุดแล้วจริงๆนะคะ ถ้าใครมีเวลาแค่หนึ่งวันและอยากจะใช้ plan นี้ที่พี่เอ๋แจกให้เนี่ย ก็ลองดูได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เอ๋ก็พยายามเน้นนะคะ เหลือเวลาแค่วันเดียวเนี่ยมันก็จะต้องมาเน้นในเรื่องของการฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานฝึกซ้อมไอ้เรื่องของแบบการตอบคำถามนั่นแหละซึ่งถ้าหากว่าใครแบบอยากรู้นะคะว่าเออแล้วเราจะเจอคำถามประมาณไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ จริงๆในช่องต่อๆของพี่เอ๋นะคะในช่อง TikTok เนี่ยพี่เอ๋ก็มีทำ list คำถามสัมภาษณ์เอาไว้นะคะ ก็สามารถไปดูได้ หวังว่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งาน แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจสนับสนุนกันได้ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้พี่เอ๋ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆเร็วๆแบบรวดรวดเร็วแต่ว่าแบบได้ใจความแบบจึ้งๆนะคะ คลิปหน้าจะมาพูดเรื่องอะไรนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยละกันนะคะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้กับคลิปในวันนี้นะคะ อย่าลืมเอาเทคนิคที่เอ๋ไปใช้นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย